คำขวัญวันครูปีพุทธศักราช 2566 วันครูของทุกปีตรงกับวันที่ 16 มกราคม โดยวันครูปีพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันจันทร์ที่ 16 มกราคม คำขวัญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 ปีพุทธศักราช 2566 ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคต